ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ ก็มี ไอ จี บี ที นะครับ ห้า ตัวเบอร์ สี่สิบ ที หกสิบ นะครับ สี่สิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ แล้วก็มี MOSFET ลายปริ้นขาดเลยนะครับ มีตัว R R ขา gate นะครับ แล้วก็ R ตัวใหญ่ R ตัวเจ้าปัญหานะครับ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะทดสอบเบื้องต้นนะครับ โดยการใช้ switching ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอ ซี ด้านแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ทดสอบด้านแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ จะจ่ายไฟ เอ ซี in เพื่อตรวจเช็คด้าน switching ของ เอ ซี นะครับ อ่า ตอนนี้รู้แล้วนะครับ switching ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในด้าน switching ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอดับแป๊บหนึ่ง ดับไปแล้ว ผมจะจ่ายไฟเข้าที่ด้าน พี วี นะครับ ถ้าหน้าจอขึ้นแปลว่า switching ชุดนี้นะครับ ใช้งานได้ จ่ายนะครับ ได้เข้ามาแล้ว หน้าจอขึ้นนะครับ อ่า ใช้งานได้นะครับ ปิด รอเครื่องดับนะครับ หลังจากนั้นผมจะทดสอบในด้าน ดี ซี to ดี ซี แล้วก็ในภาคอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า จ่ายไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบห้า แอมป์ มีโหลดรอที่ สองร้อย วัตต์ เปิดสวิตช์ power โอ้โห เสียงดังฟังชัด เสียงรีเลย์แตกแรก แตกที่สองมาครับ อ้าวละใช้งานได้ครับ เครื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอมันไม่ได้เชื่อมต่อกับบอร์ดคอมพิวเตอร์ตรงๆนะครับ มันจะผ่านบอร์ดแบบนี้นะครับหน้าบอร์ด Wi-Fi นะครับ มันก็ทำให้ หน่วงนิดนึงนะครับ เรื่องตัวเลขอะไรต่างๆครับ จะสังเกตเห็นว่าเราเปิดโหลดมันยังขึ้นเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ ประมาณสักสองวิมันถึงจะมา แบบนี้ครับ เอาละเดี๋ยวผมจะต่อแบตเตอรี่ แล้วก็จะทดสอบในด้าน charger ว่ามันชาร์จได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบนะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ ครับ เก้าสิบสี่ แอมป์นะเพื่อจะทำการทดสอบเต็มระบบนะครับ ทางด้าน เอ ซี นะครับ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ ด้าน เอ ซี out ก็จะมีโหลดครับ สามารถดึงได้ไปจนถึง หกพัน วัตต์ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น เอ เอ็น เอส ซี ไอ ศูนย์สอง อาร์ เอ็ม สี่สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือ สี่พันสองร้อย วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ สามารถต่อแผงได้นะครับ ไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ แล้วก็รับแผงได้ที่ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ ไม่เกินกว่านี้ เดี๋ยวจะทดสอบในด้าน เอ ซี นะครับ จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่อง ดูนะครับ ถ้ามีการชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ ก็แปลว่ามีการตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟฟ้าเข้านะครับ ด้านบนเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ มีการบายพาสนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ มีการบายพาสด้าน เอ ซี นะครับ ไปยังบ้านครับ แล้วก็ชี้ลงแบต ไม่รู้ว่าตั้งค่าชาร์จเท่าไหร่นะครับ กดไปดู ตั้งเป็น เอส ยู บี ตั้งชาร์จตั้ง หกสิบ นะครับ เดี๋ยวขอลดก่อน ก็ตั้งตามแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย ให้ตั้งที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ต้องดูการชาร์จด้าน เอ ซี ด้วยนะครับ เมนูที่ สาม เอ พี แอล ชนิดเจลนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ชาร์จจากการไฟฟ้าที่ สามสิบ แอมป์ แรงดัน สองร้อยสามสิบ เมนูที่ สิบสอง นะครับ ต่ำตัดตั้งไว้ที่ ยี่สิบสาม โวลต์ กลับมาใช้แบตที่ ยี่สิบเจ็ด ชาร์จทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็การไฟฟ้าครับ ผมจะตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ไม่ต้องการใช้ไฟฟ้าชาร์จ ปิดเสียงไว้นะครับ เสียงปุ่มกด นี้แสดงหน้าจอนะครับ ขอเปลี่ยน ยี่สิบ เป็นไฟหน้าจอนะครับ เสียงอะลาร์ม บายพาส เป็นแรงดันชาร์จนะครับ เมนูที่ ยี่สิบหก อันนี้เป็นค่าที่ fix ไว้นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เราตั้งชนิดแบตเป็นเจลนะครับ มันจะตั้งค่าไม่ได้ เห็นไหมครับ กดไม่ได้ครับ เมนู ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า จะตั้งค่าไม่ได้นะครับ เป็นค่าที่ fix มาจากโรงงาน สามสิบ เป็น equalization นะครับ balance แบตเตอรี่ เมนู สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็น on grid นะครับ ตั้งเป็น off ถ้าจะใช้ on grid ก็ตั้งเป็น เอช วาย ดี นะครับ ผมไม่ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระแสของด้าน on grid นะครับ ว่าจะให้ on grid ผลิตออกมาที่กี่แอมป์นะครับ ก็เอาแอมป์ไปคูณกับ สองร้อยสามสิบ ก็จะเป็นวัตต์ที่ได้ สามสิบเก้า ไม่มีแล้วนะครับ สามสิบเก้า คืออะไรไม่รู้ครับ ไม่มีอะไรบอก ก็มีเท่านี้นะครับ เขาจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ผสมกับการไฟฟ้าแล้วแบตเตอรี่ไว้ท้ายสุดครับ เมื่อกี้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราย้อนออกไปครับ เราดูนะครับ จะมีการตัดการไฟฟ้าออกไป อย่างที่บอกครับ มันจะหน่วงกันนิดนึง ไม่มีแล้วนะครับ ไฟฟ้า เอาละ charger ด้าน เอ ซี ใช้งานได้ถอด มันจะจ่ายไฟเข้าที่ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายเข้ามาที่ สองร้อย โวลต์ เดี๋ยวจะมีเสียงเตือนครับ แล้วก็จะชาร์จ ลงแบตเตอรี่ที่ สามสิบ แอมป์ มาแล้วนะครับ เห็นว่ามีลูกศรชี้นะครับ สีเหลืองจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าเครื่องจากเครื่องก็ชี้ลงแบต ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ charger ก็จะทำงานแบบนี้ครับ เสียงพัดลมทำงาน ชาร์จที่ สิบแปด แอมป์ ครับ ก็ชาร์จเต็มที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แอมป์นะครับ ก็คือเราตั้งไว้ที่ สามสิบ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ผมจะปิดไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ ถ้าไม่มีไฟทั้งสองแหล่งหน้าจอก็จะดับแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะทดสอบในด้านภาคอินเวอร์เตอร์ครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นการจ่ายไฟด้าน เอ ซี out เท่านั้นนะครับ จ่ายเข้ามา มาแล้วนะครับ โหลดรออยู่ที่ สองร้อย กว่าวัตต์นี่ครับ สองร้อยยี่สิบหก วัตต์ แบตเตอรี่มีที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ข้อดีของเครื่องพวกนี้นะครับ มันสามารถแสดงกระแสของแบตเตอรี่และวัตต์ที่ใช้งานได้พร้อมๆกัน นี่นะครับ สองร้อยสามสิบ วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ สิบสอง แอมป์ ครับ ผมจะดูที่หน้านี้นะครับ เพื่อ ดูการทำงาน เดี๋ยวผมจะดัน Overload ครับที่ สี่พัน วัตต์ โดยการเปิดพัดลมความร้อน สี่พัน วัตต์ กระชากเข้าไปเลยนะครับ หน้าจอหน่วงนิดนึง หน้าจอขึ้น สองพันหกร้อย ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด สี่พันหกร้อย แล้วนะครับ ตัดไปเรียบร้อยนะครับ หน้าจอมันจะหน่วงนิดนึงนะครับ เครื่องมัน เครื่องมันรู้แล้วนะครับ แต่หน้าจอแสดงที่หลัง เตือนแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ เปิดสวิตช์ใหม่ แป๊บหนึ่ง มาละหน้าจอแสดงเปิดพัดลมตัวเดียวพอ พัดลมหนึ่งตัวครับ อยู่ที่ สองพัน วัตต์ นี่ก็จะเห็นเป็น สองพันสองร้อย มีการกระชากนะครับ ขึ้นไปที่ สองพันเก้าร้อย ครับ ตอนนี้ลดลงมาละ มาดูการกินกระแส จะเห็นไหมครับ นี่มีการดึงโหลดที่ สองพันสองร้อย วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้า แอมป์เลยทีเดียว เปิดโหลดเป็นหลอดไฟ เพิ่มโหลดสองร้อยวัตต์นะครับเป็น สองพันสี่ร้อย เพิ่มอีกห้าร้อย หน่วงมากครับ สองพันเก้าร้อย เปิดอีกห้าร้อย พัดลมเร่งแล้วครับหน้าจอยังไม่ขึ้นขึ้น สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับกินกระแสแบตเตอรี่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแอมป์เพิ่มอีกห้าร้อย กินกระแสแบตเตอรี่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแอมป์ครับวัตต์อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ยังไม่ตัดนะครับ เพิ่มอีกห้าร้อย ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ดแล้ว เสียงมาก่อนนะครับตัวเลขมาทีหลังกินกระแสแบตเตอรี่สองร้อยเก้า สี่พันกว่าวัตต์ครับ เอาละครับสมบูรณ์แบบเครื่องนี้